MACO Sharing Podcast อัปเดตเทรนด์การตลาดทั่วโลกใน 5 นาที
สวัสดีค่ะ พบกันทุกวันพฤหัสกับ MACO Sharing Podcast Podcast ที่จะมาบอกเล่า insight การตลาดจากทั่วทุกมุมโลก สำหรับ EP ที่ 21 นี้ขอขอบคุณบทความที่น่าสนใจจากเว็บไซต์ sbxl.com บริษัทการวิจัยที่เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมนักช็อป ที่ช่วยให้ธุรกิจสามารถสร้างประสบการณ์เชิงบวก และมีส่วนร่วมกับนักช็อปได้มากยิ่งขึ้นค่ะ โดยบทความที่เราเลือกมานั้นเป็นเรื่องพื้นฐานของมนุษย์ที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก นั่นก็คือเรื่องของประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของมนุษย์ จะถูกนำมาใช้วิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกของนักช็อปได้อย่างไรค่ะ รู้หรือไม่คะว่านักช็อปเนี่ยใช้ประสาทสัมผัสหลายอย่างเลยในขณะที่พวกเขากำลังทำการช้อปปิ้งในร้านค้า จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะไม่ได้รับการป้อนข้อมูลอย่างต่อเนื่องในระบบประสาทสัมผัสทั้ง 5 อย่างส่วนของสมอง จะทำการตัดสินว่าข้อมูลทางประสาทสัมผัสใดที่เกี่ยวข้องกับตนเองในขณะนั้น ซึ่งเรียกว่าความจำในระยะสั้นค่ะ หรือการกระตุ้นอารมณ์ ซึ่งเป็นความทรงจำในระยะยาว ดังนั้นจึงเป็นไปได้ที่ผู้ซื้อเนี่ยจะใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 หรือนำประสาทสัมผัสทั้ง 5 เนี่ยมาผสมผสานกันในขณะทำการเลือกสินค้าค่ะ NLP หรือ Neuro Linguistic Programming คือกระบวนการที่ทำให้มนุษย์เข้าใจตัวเองและเข้าใจผู้อื่น ผ่านทางการสื่อสารทั้งที่ใช้และไม่ใช้คำพูดค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็คือการผสมผสานการวิเคราะห์ที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกที่พวกเขาใช้ในการซื้อของ และกระบวนการทางจิตใจที่ใช้ในการประมวลผลข้อมูลเกี่ยวกับหมวดหมู่ แคตตากรี แบรนด์ หรือว่าผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะ และประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของมนุษย์จะมีอะไรกันบ้างเรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องของทัศนศิลป์หรือว่าการมองเห็นนั่นเอง โดยบทความนี้นะคะได้กล่าวว่า 95% ของข้อมูลที่ถูกส่งจากดวงตาไปยังสมองเนี่ยมักจะถูกละเลยค่ะ และอีก 70% ของข้อมูลที่นักช็อปได้รับจากภายในร้านค้านั้น มาจากการมองเห็น ซึ่งผู้ซื้อจะมองเห็นได้ชัดเจนจากรูปร่างและสีที่มีความคอนทราสต์กัน อย่างไรก็ตาม เฉพาะการมองเห็นที่มีวิสัยทัศน์เท่านั้นนะคะ ที่จะถูกประมวลผลเป็นสี และคุณรู้หรือไม่คะว่าผู้หญิงเนี่ยจะมีวิสัยทัศน์ในการมองเห็นที่กว้างกว่าผู้ชายด้วยค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ สีที่ตัดกันอย่างเด่นชัด จะดึงดูดความสนใจได้มากกว่าเฉดสีที่อ่อนกว่าค่ะ และผู้ซื้อยังสามารถประมวลผลภาพได้เร็วกว่าคำอธิบายที่เป็นลายลักษณ์อักษรอีกด้วย ทั้งนี้นะคะยังมีข้อแนะนำอีกว่านักช็อปเนี่ยจะประมวลผลรูปภาพของผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่ได้ทำการบรรจุหีบห่อได้เร็วกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์ที่ถูกห่อหุ้มเรียบร้อยแล้ว จะเห็นได้ว่านี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่เราจะใช้ในการสร้างการจดจำให้กับผู้บริโภคนะคะ ดังนั้นการที่ทำให้เขาเห็นสินค้าของจริงของเรามากยิ่งขึ้นเนี่ย ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยละค่ะ ต่อมานะคะ ประสาทสัมผัสที่2 ก็คือเรื่องของการได้ยินค่ะ โดยสิ่งที่ผู้ซื้อได้ยินในร้านค้าเนี่ยจะสามารถสร้างโอกาสในการขายที่สำคัญได้ อย่างเช่นการเล่นดนตรีคลาสสิกเนี่ยจากผลการวิจัยพบว่าช่วยให้ยอดขายเพิ่มขึ้นได้ถึง 26% เลยเมื่อเทียบกับเพลงป๊อปค่ะ และการเปิดเพลงนี้นะคะยังช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับการซื้อไวน์ได้เฉลี่ยถึง 40% เลยล่ะค่ะ อีกทั้งการวิจัยเนี่ยยังพบอีกนะคะว่าหากเราลดเสียงของเพลงที่เราทำการเปิดเป็นประจำลงประมาณ 6% เนี่ยจะช่วยเพิ่มเวลาในการช็อปในร้านค้าได้ยาวนานขึ้นถึง 12% และในขณะเดียวกันยังเพิ่มยอดค่าใช้จ่ายภายในร้านค้าถึง 18% อีกด้วย ถึงแม้ว่าการเปิดเพลงนะคะจะช่วยเพิ่มยอดขาย แต่อย่างไรก็ตามเราจะต้องไม่ทำให้มันเสียงดังมากเกินไปจนลูกค้าเนี่ยรู้สึกรำคาญนะคะ จากคำกล่าวนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าข้อความเสียงเนี่ยถือเป็นทางเลือกที่ดีที่ช่วยทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นได้มากกว่าเดิมถึง2หลักเลยนะคะ ดังนั้นการกำหนดเป้าหมายตามประสาทสัมผัสในการได้ยินของผู้ซื้อจะได้ผลดีที่สุดหากพัฒนาแคมเปญที่มีความหลากหลายในเรื่องของประสาทสัมผัสของมนุษย์นะคะ ตัวอย่างเช่น หลังออกจากร้านค้าเนี่ยผู้ซื้อจะจำสิ่งที่พวกเขาอ่านได้ 15% ซึ่งจะเพิ่มขึ้นเป็น 20% เมื่อพวกเขาเนี่ยทั้งมองเห็นและได้ยินข้อความเดียวกันพร้อมกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ หากคำที่เขียนและข้อความที่พูดต่างกัน แต่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน จะส่งผลทำให้อัตราการจดจำเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ถึง 70% เลยล่ะค่ะ ต่อมานะคะ ประสาทสัมผัสที่ 3 ก็คือเรื่องของกลิ่นค่ะ บทความนี้นะคะยังกล่าวอีกว่าผู้ซื้อกว่า 30% เนี่ยจะทำการดมกลิ่นผลิตภัณฑ์ก่อนซื้อค่ะ ซึ่งกลิ่นเนี่ยเป็นความรู้สึกเดียวที่จะไม่ถูกนำมาประมวลผลเมื่อเข้าสู่ระบบลิมบิกหรือว่าส่วนหนึ่งของสมองที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมอารมณ์นะคะ เช่น กลิ่นหอมในร้านเนี่ยจะสามารถเชื่อมโยงแบรนด์เข้ากับโอกาสการใช้งานและการบริโภคได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมนุษย์เนี่ยยังสามารถรับรู้กลิ่นได้ถึง 10,000 กลิ่นที่แตกต่างกัน ทั้งนี้นักช็อปมักจะประมวลผลข้อมูลกลิ่นตามบริบทของประเภทผลิตภัณฑ์ที่กำลังเลือกซื้อค่ะ และการรับกลิ่นเนี่ยยังต้องมีความสำคัญกับการใช้งานอีกด้วยนะคะ เช่นในเรื่องของความชอบทางเพศหรือการรับรู้ของผู้อื่นที่มีความแตกต่างกันค่ะ จะเห็นได้ว่าการโน้มน้าวผู้ซื้อด้วยการกระตุ้นกลิ่นเนี่ยพิสูจน์แล้วว่าเป็นวิธีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนะคะ และละเอียดอ่อนค่ะ อย่างเช่น กลิ่นขนมปังสดในซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะเพิ่มความอยากกินจากอาหารของเราได้นะคะ หรือว่ากลิ่นหญ้าใหม่ในสนามกีฬา กลิ่นน้ำหอมใหม่ล่าสุดที่มาจากรถเข็นปลอดภาษีในเครื่องบิน ล้วนเป็นตัวอย่างของความพยายามที่จะโน้มน้าวให้ผู้บริโภคเนี่ยอยากที่จะซื้อสินค้า อยากที่จะต้องการผลิตภัณฑ์นั้นๆมากขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่นในหมวดความงามเนี่ยที่ผู้ซื้อ 20-30% เนี่ยจะได้กลิ่นผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประเมิน และที่น่าแปลกใจเนี่ยคือบางแบรนด์กลับป้องกันไม่ให้เกิดการซื้อด้วยการปิดผนึกผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือไม่ทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยส่งกลิ่นออกมาเลย ก็จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ย ไม่สามารถจินตนาการได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่เขากำลังจะเลือกซื้อเนี่ยกลิ่นมันจะเป็นอย่างไรนะคะ อย่างไรก็ตามการพิจารณากลิ่นเนี่ยที่ควรระวังอีกหนึ่งประการก็คือกลิ่นอันไม่พึงประสงค์เนี่ยในบริเวณร้านค้าของเรานะคะ ก็อาจจะมาช่วยหรืออาจจะขัดขวางการขายของเราได้เช่นกันค่ะ อย่างเช่นกลิ่นแกงกะหรี่ในแผนกชุดชั้นในเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่มีความเข้ากันแล้วก็ไม่เหมาะสมเลยใช่ไหมล่ะคะ ต่อด้วยประสาทสัมผัสที่ 4 นะคะ นั่นก็คือเรื่องของการสัมผัส การจับนั่นเอง นักช็อปเนี่ยจะมักจะเชื่อมโยงคุณภาพของสินค้าที่พวกเขากำลังดู ว่าเข้ากับความรู้สึกของเขาหรือไม่ภายหลังที่เขาทำการจับหรือสัมผัสแล้วนั่นเอง ทั้งนี้นักช็อปจะประเมินผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัมผัส น้ำหนัก และอุณหภูมิ และบริเวณที่บอบบางที่สุดของร่างกายมนุษย์นั่นก็คือมือ ริมฝีปาก ใบหน้า คอ ลิ้น ปลายนิ้ว และเท้าค่ะ ส่วนของร่างกายที่อ่อนไหวน้อยที่สุดก็คือตรงกลางหลังนั่นเอง ในขณะที่ประสาทสัมผัสทั้ง 4 ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็น การได้ยิน กลิ่น หรือรส อยู่ในส่วนต่างๆของร่างกาย แต่ความรู้สึกสัมผัสเนี่ย จะพบได้ทั่วร่างกายค่ะ ซึ่งหมายความว่าเราเนี่ยมีหลายวิธีเลยที่จะโน้มน้าวนักช็อปนะคะ ด้วยความรู้สึกที่นุ่มนวลบริเวณใต้เท้าเนี่ย ก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยช้าลง ส่วนพื้นผิวที่เย็นกว่าและแข็งขึ้นเนี่ย ก็จะช่วยเร่งความเร็วให้เร็วขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ มาถึงประสาทสัมผัสสุดท้าย นั่นก็คือเรื่องของ รสสัมผัสหรือว่ารสชาติค่ะ ที่ถือว่าเป็นประสาทสัมผัสที่อ่อนแอที่สุดในประสาทสัมผัสทั้ง 5 เลย ดังนั้นเราจึงต้องมีการจำหน่ายสินค้าจากหลายประสาทสัมผัสในร้านเนี่ยผสมผสานกันนะคะ ลิ้นและเพดานปากของมนุษย์เราเนี่ยมีความพิเศษในการรับรสหลายด้านเลยทั้งขม เปรี้ยว เค็ม และหวาน ภายในปากของเรานะคะ รู้ไหมคะว่ามีปุ่มรับรสเกือบ 10,000 ปุ่มบนลิ้นเลยค่ะ หรือแม้กระทั่งบนเพดานปากนะคะ และทั่วไปเนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะมีต่อมรับรสมากกว่าผู้ชายค่ะ ซึ่งสำหรับการขายแบรนด์เนี่ยมีโอกาสจำกัดเป็นอย่างมากที่จะโน้มน้าวผู้ซื้อด้วยการทดลองชิม ตัวอย่างเช่น การชิมที่เรามักจะคุ้นเคยกันในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็จะเป็นวิธีการแนะนำที่ทำให้ ผู้บริโภคใหม่ๆ ผู้ซื้อใหม่ๆเนี่ยรู้จักผลิตภัณฑ์ใหม่ๆได้อย่างละเอียดละอ่อนมากขึ้นค่ะ ซึ่งการทดลองรสชาติที่ดึงดูดใจเนี่ยจะทำให้นักช็อปซื้อเพิ่มขึ้นได้ในภายหลังค่ะ ดังนั้นความสามารถและวิธีการที่จะดึงดูดให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาในร้านค้าเนี่ยมาทดลองและมากล้าชิมสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยจึงมีความสำคัญอย่างมากเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือ Insight ของนักช็อปผ่านการวิเคราะห์ด้วยข้อมูลจากประสาทสัมผัสทั้ง 5 ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปนะคะ หากลองนำทริคเล็กๆนี้ไปปรับใช้อย่างการทดลองเปิดเพลงคลอเบาๆในร้านค้าของคุณดู พร้อมแทรกด้วยข้อความเสียงที่จะนำเสนอโปรโมชั่นผลิตภัณฑ์ไปพร้อมๆกันเนี่ย ก็อาจจะเป็นอีกหนทางที่ช่วยเพิ่มยอดขายได้นะคะ ถ้านำไปทดลองแล้วเป็นอย่างไรบ้างก็มาคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ แต่ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามรออัปเดตข่าวสารทางการตลาดจาก MACO Sharing Podcast กันไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ